งานแรกทำอะไรก่อนรู้ไหม พระเจ้าทรงสั่งไว้ ไม่ได้อยู่ในรถเลยนะแม่ มีแก้วน้ำอยู่ในนั้น งานแรกเนี่ยพระเจ้าโศกท่านสั่งไว้นะ สั่งว่าอย่างไรรู้ไหม ให้ กราบตรงนี้ก่อน เนี่ยต้องกราบก่อน กราบกันแล้วหรือยัง อ้าวตั้งใจกราบ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนะมัสสา มิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันทะมยังพุทธัสสะภควะโตปุปปะภาคณมะกลังกโลมะเส
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิติปิโสภะคะ
วาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโต
โล
กวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโก อาการิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตัง
เวทิตัพ
โพวินโยหิติปฏิปันโน
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปัน
โน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ จัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโต
สาวก
สังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย
อัญชลี
กรณิโยอนุตตรัง ยัคเขตังโลกัสส ติ
เรากราบอะไรกันรู้ไหม <laughs> กราบอะไรไหว้อะไรรู้หรือเปล่า กราบบ้านนางสุชาดา ไม่เป็นไรมือกำลังดีแล้ว ได้เห็นเจดีย์ด้วยนะ นี่คือบ้านนางสุชาดานะ มาทีไรก็แปลกใจทุกทีตรงนี้นะ คนอินเดียเนี่ยแปลกเวลาสร้างบ้านสร้างเหมือนกับเจดีย์นะ สร้างเป็นวงกลมๆนะ ไปดูทุกแห่งเลยนะบ้านท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีก็ก็สร้างคล้ายๆกัน แล้วก็ บ้านนายจุนทะ ก็สร้างคล้ายๆกันสร้างในลักษณะนี้เหมือนกันหมดเลย แล้ว เขาจะเข้าออกบ้านทางไหนเนี่ย สงสัยไม่ยอมเขาจะเข้าทางไหน นางสุชาดาจะเข้าบ้านจะเข้าทางไหน นะ ปีนขึ้นหรือเจาะลงข้างล่าง น่าจะเจาะลงนะไม่เหนื่อยถ้าปีนขึ้นนี่ลำบากนะ ถ้าเจาะลงข้างล่างแล้วไปเข้าข้างในเนี่ย อันนั้นน่าจะง่ายฝ่า แล้วประตูบ้านอยู่ตรงไหนประตูบ้านเนี่ย ไปเดินสำรวจก่อนไหมว่าประตูบ้านอยู่ตรงไหน เออ เนี่ยมาคราวใดก็สงสัยทุกทีเลย ว่าทำไม เขาสร้างบ้านทรงนี้นะ สาเหตุที่ที่ บ้านของนางสุชาดาเป็นอย่างนี้ก็ ไม่ใช่อื่นไกลนะ เกิดมาจากพระเจ้าอโศกมหาราชนะ ในยุคของพระเจ้าอโศกมหาราชเข้ามานับถือพระพุทธศาสนา พระองค์ทรงให้ ธรรมเสนาอมาตย์นะ ไปสร้างเจดีย์ แปดหมื่นสี่พัน แห่ง ใน สถานที่ต่างๆในรัฐพิหารเนี่ยมีเจดีย์มากที่สุดนะ แล้วก็ที่ต่างๆรัฐอื่นก็มี เมื่อพระเจ้าอโศกให้ไปสร้างเจดีย์ แปดหมื่นสี่พัน แห่ง บูชาพระธรรมขันธ์ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ย ท่านที่ไปสร้างเจดีย์ก็จะมองว่า สถานที่ตรงไหนเป็นสถานที่สำคัญ อย่างสถานที่ตรงนี้ มีประวัติศาสตร์ คือเป็นบ้านของนางสุชาดา ก็สร้างเจดีย์ครอบไว้ตรงนี้นะ แล้วก็สถานที่ต่างๆเนี่ยที่มีประวัติศาสตร์ของพระพุทธเจ้าทั้งหมด ก็จะไปสร้างเจดีย์ครอบไว้นะ บ้านของนางสุชาดาก็เลยกลายเป็น ทรงกลมเหมือนกับเจดีย์ เมื่อสร้างเจดีย์ แปดหมื่นสี่พัน แห่งแล้วนะ คราวนี้พระเจ้าอโศกก็ต้องการที่จะ หาพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยไปบรรจุ พระองค์ก็ทรงค้นตามเจดีย์ต่างๆนะ เจดีย์ต่างๆตามหัวเมืองต่างๆที่ได้ส่วนแบ่งพระบรมสารีริกธาตุไปเนี่ย ค้นขุดก็ไม่เจอนะ ไม่เจอพระบรมสารีริกธาตุ อยู่ต่อมาเนี่ยก็ มาพบกับ พระเถระรูปหนึ่งนะ เป็นพระที่ มีอายุมาก ท่านก็บอกว่า มีสถานที่อยู่แห่งหนึ่งนะตอนที่ท่านบวชเป็นสามเณรน้อยๆท่านไปกับหลวงพ่อของท่านเนี่ย หลวงพ่อของท่านก็จะพาไปกราบ แล้ว หลวงพ่อก็บอกว่าเณร จำที่ตรงนี้เอาไว้ให้ดี เพียงแต่บอกไว้เท่านั้นเนี่ยไม่บอกอย่างอื่นเลย เณรก็จำไว้แล้วสามเณรก็ไปกราบ จนกระทั่งมี อายุ ถึงร้อยยี่สิบพรรษานะ ก็ยังไปกราบอยู่ ต่อมาเมื่อพระเจ้าอโศกมหาราชต้องการค้น พระบรมสารีริกธาตุเนี่ยท่านก็เลยพามา ว่าลองไปดูสถานที่ตรงนี้ดู ว่าหลวงพ่อของท่านบอกว่าให้จำตรงนี้เอาไว้ให้ดีนะ พระเจ้าอโศกมหาราชก็ได้พากันไปค้นนะทำการถางป่าจนเตียนก็ไปเจอเจดีย์หินเล็กๆนะ เมื่อเจอเจดีย์หินเล็กๆก็ ทำการขุด ขุดแล้วก็ไปเจอศิลาจารึกนะ ว่ายุคหนึ่ง ยุคของพระเจ้าอโศกมหาราชเนี่ยพระองค์จะเสด็จมาที่นี่นะ แล้วก็ทรงขุดค้นเอาพระบรมสารีริกธาตุที่ กระทำธาตุนิทานไว้ในที่นี้โดยฝีมือของพระเจ้าอโศกมหาราชนะ กับท่านพระมหากัสสปะนะ ได้กระทำธาตุนิทานนะ พระเจ้าอโศกเนี่ยจะนำเอาพระบรมสารีริกธาตุไปบรรจุในเจดีย์ แปดหมื่นสี่พัน แห่งให้กับบุคคลได้เคารพสักการะบูชา ฉะนั้นสถานที่ตรงนี้ก็เป็นแห่งหนึ่งนะ ที่พระเจ้าอโศกมหาราชได้นำเอาพระบรมสารีริกธาตุมาบรรจุไว้ณสถานที่แห่งนี้นะ แล้วก็ในสถานที่ต่างๆเนี่ยก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุบรรจุหมด งั้นไปเจอซากสลักหักพังต่างๆในอินเดียเนี่ย สถานที่ตรงนั้นเป็นธาตุเจดีย์เป็นส่วนมากนะ และสถานที่ตรงนี้ก็ถือว่า เป็นธาตุเจดีย์ แห่งหนึ่ง เรามากราบไหว้ ด้วยการกระทำความเคารพนะ ในฐานะ สถานที่ตรงนี้เป็นธาตุเจดีย์นะ เป็นเจดีย์ที่ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านะ นับว่าเป็นสิริมงคล ของพวกเราที่มาถึงสถานที่ตรงนี้ สาเหตุที่เข้ามาแล้วเนี่ยบอกให้ถอดหมวกนะ แล้วก็ถอดรองเท้าออก เดี๋ยวเราจะได้กระทำพิธีวนประทักษิณ แล้วก็ สวดพุทธคุณ ในสถานที่ตรงนี้นะ เราได้ทำการสวดมนต์ไหว้พระก็ด้วยเหตุผลอันนี้นะก็คือสวดมนต์ไหว้พระบูชาธาตุเจดีย์สถานที่บรรจุ พระบรมสารีริกธาตุขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ย้อนถอยหลังไปอีกนะ ในยุค ที่พระโพธิสัตว์ เดินทางมาจากกรุงราชคฤห์นะ หลังจากที่พระโพธิสัตว์ ได้เข้าไปศึกษาในสำนักของท่านอาราลดาบส กับอุทกดาบส แล้วได้บรรลุอรูปฌานสมาบัติ อากินจัญญายตนะฌานและเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน มองว่าหนทาง แห่งการเจริญฌานนั้นยังไม่ใช่ทางหลุดพ้น พระองค์ก็เสด็จมายัง สถานที่ที่นี้นะ บริเวณสถานที่นี้เราเรียกกันว่าตำบลอุรุเวลาเสนานิคม แล้วต้นกำเนิดของอุรุเวลาเสนานิคมแท้ๆเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราก็จะได้เดินทางไปดูกันว่าทำไมจึงเรียกว่าอุรุเวลาเสนานิคม พระองค์เสด็จมาที่นี่แล้วก็สถานที่บำเพ็ญทุกขกิริยาเนี่ย วันนี้อากาศไม่เปิดนะ ถ้าอากาศเปิดเนี่ยมองดีๆไปทางเนี้ยเนี่ยเนี่ยทางเนี้ย มองให้ดีนะมองให้ดีแต่ไม่เห็นอะไรอ่ะ ทำไมไม่เห็น